ให้กายและใจให้ใจและกาย รวมไว้นะ Wings Wings พวกเธอนางฟ้าแปลงกายบอยบินไปไฟสิ่งร้ายร้ายอย่าได้ให้มากล้ำกลายทำร้ายของดี Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมาฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอให้กายและใจให้ใจและกาย รวมไว้นะ Wings แม้จะใช้ไหลดวงใจเธอไม่แพ้ชาย ไปประจนภัยไล่ล่าทริกส์ที่ร้าย ลุยเลยวิงส์นิ่งไม่ได้การต้องไปพกพานร้ายให้จริง วิ่งไปไฟให้เต็มแรง อย่าให้แล้วร้ายไปได้นาน Wings Club Forever นะพวกเธอ Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมา ฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอ Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมา ฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอ Wings นางฟ้าแปลงกาย Wings จะเป็นนางฟ้านางฟ้า Wings เธอไม่พ่ายจะ fight tricks ชั่วร้ายเพราะเธอเป็นนางฟ้า Wings
วิงซ์คลับ เดอะซีรีส์ เผชิญจอมขมังเวทวาวทอ
ต้องอยู่ในเกาะมังกรคนเดียว บลูมต่อสู้เพื่อความอยู่รอด แต่ต้องขอบคุณมังกรน้อยบัดดี้ที่ช่วยทำให้เธอลดความโกรธลงได้ และเมื่อเธอใจเย็นลง เธอก็กลับมามั่นใจในตัวเองอีกครั้ง
ตอนจากข้างใน
ฮะ เฮ้ยมีสัญญาณส่งมาจากอวกาศเนี่ยเหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามจะติดต่อเรา ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
สัญญาณติดต่อจากโอเมก้าไดเมนชันมีใครได้ยินบ้างไหม
เจอแล้วเจอแล้วเทคน่ายังไม่ตายเสียงเธอจริงๆอะทุกคนตื่นสิเทคน่ายังไม่ตายนะ เธอยังไม่ตายเหรอ เธอส่งสัญญาณมานะไม่อยากเชื่อเลยเธอพยายามติดต่อพวกเราเครื่องมือเพิ่งเจอสัญญาณของเธอเธอรู้ว่าเราจะต้องค้นหาเธอเอาละถ้าฉันไม่ทำสัญญาณหายอีกอีกเดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วว่าเธอส่งมาจากที่ไหน ไม่นะ
หายไปแล้วเหรอ
เฮ้ยก็ยังชั่วฉันกดไว้ทันเวลา เธอส่งสัญญาณมาจากโอเมก้าไดเมนชัน เทคน่ายังไม่ตายตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหนนะ บางทีเธออาจจะมีชีวิตอยู่ในที่เย็นๆแบบนั้นได้นะ งั้นมัวรออะไรอยู่เล่ารีบเอายานออกไปแล้วไปช่วยเทคน่ากันดีกว่านะ เธอต้องดีใจแน่ๆเลยถ้าได้เจอนายฉันจะโทรไปบอกข่าวดีกับสาวๆเอง
แย่จริงที่บลูมไปไม่ได้อะเธอยังอยู่ที่ไพรอส
ฉันว่าสาวๆคงจะดีใจแน่ๆเลยที่ได้ยินข่าวเรื่องเทคน่าน่ะ
บอกให้พวกเขามารอที่ลานจอดเราจะไปแต่เช้าเลย
เออ ฮัลโหล
เทคน่ายังไม่ตาย ฉันชอบที่จะไม่นอนตอนกลางคืนเพราะว่ามักจะเจอสิ่งดีๆตอนนี้อยู่เสมอเลย เข้ามา
หวังว่าคุณจะมีเหตุผลดีๆที่ปลุกเราขึ้นมานะวาวทอ
ฉันมีเหตุผลดีอยู่แล้วเทคน่ากำลังส่งข้อความจากโอเมก้าไดเมนชันไปที่เรดฟาวเทน
ฮะเป็นไปไม่ได้
ฉันไม่ได้ห่วงเรื่องนี้โอกาสที่จะไปช่วยเธอมันเท่ากับศูนย์เท่านั้นละ
ไม่มีใครหนีออกมาจากโอเมก้าไดเมนชันได้
เหมือนกับที่ไม่มีใครออกมาจากเกาะไพรอสได้นั่นเอง
แล้วที่ไพรอสมันมีอะไรล่ะ
อืมบลูมไปที่นั่น เพื่อทำให้พลังแข็งแกร่งขึ้น เกาะมังกรมันอันตรายมาก น่าจะมีอะไรที่แย่ๆเกิดขึ้นกับเธอบ้าง
หรืออีกนัยหนึ่งคุณอยากให้เราไปที่นั่นจะได้แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหม
ทำไมคุณไม่ไปกับเราล่ะฮะ
โคดาทอต้าให้ผมกับเรเว่นเนี่ยคอยดูเรดฟาวเทนน่ะใช่เราต้องตื่นตัวทั้งโรงเรียนเพราะว่าวาวทอนะถ้าพวกเราไปที่นั่นกันหมดเรดฟาวเทนอาจจะตกอยู่ในอันตรายเรเว่นกับผมจึงต้องอยู่ที่นี่เพื่อคอยดูแลถ้าหากว่าโรงเรียนโดนโจมตีเนี่ย
เราพร้อมแล้วเซล่ารอคุณอยู่คนเดียว
ไปเดี๋ยวนี้แหละออกเดินทางเลย
บายสเตล่าแล้วเจอกันนะ เร็วเข้าเถอะอยากเห็นเทคน่ากลับมาเร็วๆ
เด็กๆพร้อมจะออกเดินทางแล้วค่ะ
อืมขอบคุณที่เข้ามาบอกนะกริเซลดา ถึงแม้จะรู้ว่ามันอันตรายมาก แต่พวกเราก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้
ฉันรู้ถึงยังไงพวกเขาจะต้องไปช่วยเพื่อนๆ
และฉันก็รู้ว่าจะต้องสำเร็จ
แย่แล้ว เออฉันทำได้ฉันรู้ฉันทำได้ฉันต้องทำได้โดยที่ไม่ใช้เวทมนต์น่ะเดี๋ยวค่ะบรูมแสดงให้รู้เลยว่าเธอเป็นใคร เยอะโอ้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  โอ้ เยอะ โอ้ว้าวโอ้ โอ้ โอ้ รอด
มีของแค่นี้เองใช่ไหมเบนดอนฮะและฉันต้องบอกว่างานเนี่ยมันยากอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ ขอโทษทีนะฉันกำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเนี่ยคิดถึงเรื่องของสกายเขาเนี่ย เขาเองคงอยากขอโทษบลูมเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่แรกกีออนน่ะ แต่พอเขากลับมา เธอก็ไปที่ไพรอสแล้ว เขาเกลียดตัวเองที่ทำร้ายเธอ ถึงแม้ว่าตอนนั้นเขาจะไม่ได้ตั้งใจเพราะเขากำลังเอ่อ ถูกคำสาปก็ตามทีเถอะ แต่ฉันว่าทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อยทันทีที่บลูมกลับมาจากการฝึกที่ไพรอส เออฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
นี่กัปตันเมื่อไหร่จะถึงโอเมก้าไดเมนชันสักทีอ่ะ
อีกเดี๋ยวก็จะถึงแล้วสเตลล่า
เป็นยังไงบ้างทิมมี่
ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ผมเริ่มมีความหวัง
เกาะเนี้ยเริ่มอยู่ยากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วล่ะ ฉันจะต้องมีพลังมากกว่านี้คอยดูสิแต่จะต้องทำยังไงกันล่ะ ฉันเหนื่อยแล้ว เออ แผ่นดินไหวเหรออย่างน้อยที่นี่ก็มีอะไรตื่นเต้นเยอะแยะเลย อ๋อ อ๋อ ไม่ไหวแล้วต้านแรงไม่ไหวแล้ว ทำไงดี อ๋อ อ๋อไม่ อ๋อ อืม
ฉันไปช่วยเธอทันเวลาพอดีสาวน้อย
ฮะอืม
ดื่มสิและจะรู้สึกดีขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ฉันชื่อไมอาฉันอยู่ที่นี่ ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตมาที่นี่หรอก
หนูชื่อบรูมมาจากเมจิกส์ค่ะ
เธอมาทำอะไรที่นี่บลูม
หนูอยากจะแข็งแกร่งขึ้นหนูถึงได้มาที่ไพลอส อาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนบอกว่าหนูน่าจะได้เรียนกับมังกรนะคะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่หนูทำได้ก็คือเอาตัวรอด หนูไม่รู้ว่าควรทำยังไง
ถ้าเธออยากจะแข็งแกร่งเธอจะต้องเปิดใจและความคิด
อืม วาวทอคือเหตุผลที่หนูอยากจะแข็งแกร่งเขาขโมยเวทมนต์ทุกอาณาจักร เขากำลังจะกลายเป็นปีศาจและหนูจะต้องหยุดเขาให้ได้ก่อนที่จะสายไป ซึ่งตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหม
เธอช่างมีความคิดที่ดีจริงๆ
ตั้งแต่อาณาจักรของหนูสลายไป ทำให้หนูไม่สามารถรับพลัง Enchantix ได้และหนูก็ต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
เธอก็มีอยู่แล้วนี่ความแข็งแกร่งและกล้าหาญ พลังของเธอมีมากและยิ่งใหญ่และมีพลังด้านบวกอยู่มากฉันช่วยได้นะถ้าเธอต้องการ
สำหรับตอนนี้หนูอยากได้คนช่วยมากเลยค่ะ
เธอต้องเริ่มจากการเรียนรู้จิตใจตัวเองเธอมีทุกอย่างที่เธอต้องการอยู่แล้ว <laughs>
มาถึงแล้ว ฉันไม่ชอบที่นี่เลย ไม่เอาน่ารีบตามหาเทคน่าให้เร็วที่สุดอะ
เอานี่ทิมมี่เครื่องรับสัญญาณเคลื่อนที่น่ะ
เฮ้ยขอบใจฮีเลีย เจ้านี่จะบอกเราได้ว่าเทคน่าอยู่ที่ไหนอ่ะเออหวังว่านะ ไม่ต้องห่วงหรอกทิมมี่ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยใจเย็นๆเอาไว้
ฮะโอ้
ไม่เลวเธอเริ่มควบคุมพลังของตัวเองได้และรวมมันเป็นจุดเดียว
หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะทำได้
แค่เธอรู้สึกถึงพลังภายในแค่นี้พลังของเธอก็จะสูงขึ้นแต่ว่ามันจะยากหน่อยถ้าเธอผ่านไปได้เธอก็จะสำเร็จ
สำเร็จเจอแล้วสัญญาณอยู่ตรงนี้สัญญาณเหมือนกับที่ส่งมาที่ Red Fountain มันมาจากเทคน่าน่ะ
แน่ใจนะทิมมี่
ฉันอัปโหลดอันเก่าและที่นี่มันก็หาเจอเหมือนเดิม มุ่งหน้าทางเหนือนะแบรนดอน
เอ้ยที่นี่หนาวมากเลยอ่ะ
ผมไม่อยากมาที่นี่อีกแน่เลย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
ฮะ นักโทษที่โอเมก้าไดเมนชั่นเป็นแบบนี้เองเหรอ ไปไหนไม่ได้อยู่ในน้ำแข็งตลอดกาล เจอแล้ว ฉันรู้สึกได้เทคน่าอยู่แถวนี้ นั่นไงฉันเจอแล้ว นี่ล่ะเครื่องส่งสัญญาณที่เทคน่าใช้อะแล้วเธออยู่ไหนอะ
เรากำลังค่อยๆเพิ่มระดับการฝึกขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าถ้าเธอพลาดเธอก็จะไม่รอดเธอพร้อมหรือยังบลูม
พร้อมค่ะ
เอาละบลูมด้านหลัง
ฮะ เฮ้ยยะ อ๋อ เฮ้ยยะ
เก่งมาก
อ๋อ
เก่งมากพลังของเธอเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาสั้นๆเวทมนต์ของเธอจะรวมเป็นหนึ่งเดียวถ้าเธอควบคุมความกลัวได้อีกไม่นานพลังของเธอก็จะเพิ่มขึ้นอีก
แต่ก็ยังไม่ดีใช่ไหมคะ
เธออาจจะไม่รู้สึกแต่ฉันสังเกตได้อีกไม่นานเธอจะกลับไปที่เมจิกส์ได้
อ๋อเมจิกส์หนูอยากกลับไปเจอเพื่อนๆอีกครั้ง หนูคิดถึงเขามากๆหนูอยากจะกลับบ้านแต่ว่าหนูยังต้องเรียนอะไรหลายอย่างที่นี่อยู่
ที่นี่เหมือนกับเขาวงกตตามหาเทคน่าที่นี่ยากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลย แล้วตอนนี้ดูเหมือนจะมีคนหาเราเจอก่อนแล้วล่ะนะ
อ๋อ
ฮะ พวกเขาวางเครื่องรับสัญญาณนั่นเอาไว้เป็นกับดัก
พวกนายเป็นใครมาทำอะไรที่โอเมก้าไดเมนชั่น
หา
พวกนายดูน่ารักเกินไปสำหรับที่นี่
<laughs> พวกเรามาหาเพื่อนน่ะผู้หญิงที่ใช้เครื่องส่งสัญญาณนั่นบอกมานายทำอะไรเธอ อืม
ใจเย็นทิมมี่พวกเขาน่ะดูไม่ธรรมดาเลยนะ
อืม เฮ้ยยะฮะ เฮ้ยใจเย็นก่อนสิพวกทำไมเราไม่มาเป็นเพื่อนกันล่ะ
เฮ้ย ย่า
เย้
Enchantix
Enchanted, oh, Enchanted Magic ในกายเธอ พลังในใจเธอ Enchanted Power ที่เธอมีใส่เต็มที่ที่คนผ่าน อย่าให้แล้วไปได้นานกำจัดมันคนผ่านเทรกใหญ่และได้อีกเราต้องใช้ power of wings Enchanted
Soundwave Attack
โอ้ย
ทำให้อุ่นหน่อยก็แล้วกัน Sunbeam Shower
เฮ้ย
Enchant Moplis อาจจะช้าหน่อย
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ เอาล่ะเข้ามาเลยสิ
เอาล่ะได้เวลาถล่มแล้วละ เย้ย
เฮ้ย
เย้
อ๋อ อ๋อ ฮะ เออ เออ
ฉันช่วยถือให้แล้วกันนะ
ช่วงนี้เหมาะมากสำหรับที่เธอจะเปลี่ยนแปลงพลังเวทมนต์ของเธอนะเออ และนี่ คือสิ่งที่เก็บพลังวิเศษของไพลอสเอาไว้
พลังวิเศษของไพลอสเหรอคะ
ใช่ ทุกๆอาณาจักรจะมีพลังพิเศษของตัวเองแต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะมีพลังวิเศษทุกอย่าง ยกเว้นเธอ เห็นไหมบลูม เธอเหมือนกับไพรอส เธอเองก็มีพลังวิเศษที่ไม่เหมือนใครเช่นกัน เอาล่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ปล่อยพลังของเธอออกมารวมกับไพลอส ให้ไหลออกมาพร้อมกันเป็นหนึ่งเดียว
หนูน่ะต้องใช้พลังของตัวเองและไพลอส หนูจะทำได้ยังไงกัน
ฉันแนะนำได้เท่านั้น เป็นหน้าที่ของเธอนะ ที่จะรวมกับพลังของเกาะนี้
อืม
เราบินมาหลายชั่วโมงแล้วนะ แน่ใจนะว่าอยู่ที่นี่อ่ะ
เดี๋ยวก็เจอ
ฮะ
แดดซี่มีอะไร
บลูมอยู่แถวนี้
พร้อมหรือยังบลูม
พร้อมค่ะ
ดีมากบลูม พยายามควบคุมพลังของมังกรในไพลอสไว้ นี่มันอะไรกันน่ะ
บลูม
เอ๊ะ ฮะเอออะไรนะ
หืม
โทษนะ ที่เนี่ยไม่ต้อนรับแขกหรอกนะ เฮ้ยยะ วิ
เฮ้ย อืม
ถ้าทางเธอยังมึนอยู่นะไอซี่
ข้างหลังบลูม
เฮ้ย อย่าโอ้
อืม อืม
บลูมเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็แค่ทำให้เราสนุกมากขึ้นเท่านั้นแหละนะ
ว้าย เธอทำร้ายใครไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เฮ้ยยะ
โอ้ก่อนที่เราจะจัดการเธอวาทอฝากความคิดถึงมาด้วย
วาวทอเหรอ วาวทอไม่มีทางชนะ ไม่มีทาง
Oh, Enchanted Magic ในกายเธอ พลังในใจเธอ Enchanted Power ที่เธอมีใส่เต็มที่ที่คนผ่าน อย่าให้แล้วไปได้นานกำจัดมันคนผ่านเทรกใหญ่แล้วได้อีกเราต้องใช้ power of wing Enchanted
เฮ้ยย่า
เราจะกลับมาแก้แค้นให้ได้บลูม
เออ อ๋อ Enchantix หนูทำได้แล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าหนูจะได้พลัง Enchantix
อืม แค่เธอรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีเอาไว้ให้มากที่สุด และนั่นก็คือการปล่อยพลัง Enchantix มีแต่คนที่มีพลังมังกรเท่านั้นถึงจะทำได้ ตอนที่มาถึงที่นี่ เธอเอาแต่หาคำตอบที่จะแข็งแกร่งขึ้น เธอเดินผิดทาง แค่หาตัวเองให้เจอบลูม ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ
หนูพร้อมค่ะ ที่จะกลับไปที่อัลเฟียแล้ว กลับไปเจอเพื่อนๆ
บลูมสามารถเรียกพลัง Enchantix ได้ ตอนนี้เธอพร้อมที่จะกลับไปอัลเฟียแล้ว แต่เธอไม่เจอเพื่อนเลยสักคน พวกวิงส์ถูกแช่อยู่ในน้ำแข็งที่โอเมก้าไดเมนชันนั่นเอง
ให้ฝันเป็นจริง วิ่งมุ่งมันนานนานดังดอกไม้เบ่งบาน ชูการสู้ตะวันพอฝันเป็นจริง มันคือสิ่งเบิกบาน มันคุ้มค่าชั่วการ ทุกข์ก็พลันหายไป ไปจากใจ แรงเข้าไว้ให้ใจได้รู้ จงสู้เข้าไปดังใจที่ฝัน มุ่งมันไปไม่ไกลจะคว้ามันฝันกลายเป็นจริงฝันกลายเป็นจริง โลกมายาใช่ว่าจะใช้นิ่ง เป็นสิ่งต้องสู้ อยู่ที่ใจกล้าฝ่าศัตรู เราต้องสู้ให้สิ่งร้ายหมดไป ให้ฝันเป็นจริง วิ่งพุ่งมันนานนานดังดอกไม้เบ่งบาน ชูการสู้ตะวันพอฝันเป็นจริง มันคือสิ่งเบิกบาน มันคุ้มค่าชั่วการทุกข์ก็พลันหายไป ได้กำจัดทริกพลิกร้ายกลายดี โลกใบนี้ได้เปรมปรีที่มีนางฟ้าวิ่ง